สวัสดีครับ มาพบกับครูแว่นTechnofarmอีกแล้วนะครับผม ในรายการ เล่าให้ฟัง นะเราจะเล่าความรู้ให้ฟังช่วงแรกทฤษฎีช่วง2โฆษณาช่วง3ปฏิบัติ นะครับจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้เคลียร์หัวเลย หายใจลึกๆครับวิธีเคลียร์สมองหายใจเข้าปอดลึกๆ3ครั้งครับครั้งที่2หายใจสุดปอดเลย หายใจออก สุดปอดเลย ออกไปอีก ครั้งที่3ครับหายใจเข้าลึกๆเลย สุดปอด เข้าไปอีก หายใจออกยาวๆครับ ให้เรา เป็นกระบวนการที่เรากำลังไล่คาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะ คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันอยู่ ในการหายใจที่เราปกติแล้วเราจะไม่ได้หายใจลึกแบบนี้พอเราหายใจลึกหายใจเข้าลึกหายใจออกลึกอย่างนี้เราจะไล่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไป กระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อยังไม่ไปไหนกูนอกเรื่องแล้ว มาวันนี้ต้องใช้ความรู้2ส่วนนะครับเรื่องของ pH นะเราพูดซ้ำๆย้ำๆเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่า pH มันคืออะไร pH ก็คือการวัดค่าไม่มีหน่วยมีแค่ตัวเลข1ถึง14ประมาณนั้นตัดกันที่7เป็นการวัดค่าเขาเรียกค่า pH หน่วยคือ pH ประมาณนั้น1ถึง17 1ถึง14นะครับ ต่ำกว่า7เรียกฝั่งกรดสูงกว่า7เรียกฝั่งเบสโอเคไหม ไปกันต่อที่ ค่า EC ครับ ค่า EC EC คือค่า Electrical Conductivity คือค่าความเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าของสิ่งต่างๆนี่ ซึ่งสามารถเอาค่า EC เนี่ยไปวัดค่าความนำของน้ำได้อันนี้ฝั่งไฮโดรโปนิกนะครับก็คือ เราทำไมเราต้องวัดค่าความนำวะสมมุติว่าเอาสารละลายมาละลายปุ๋ยแล้วกันนะครับหรือจะได้ปุ๋ยที่ได้จากธาตุอื่นๆที่เราไปหากันมาได้นะครับเรามาละลายในน้ำ นะ หรือไม่ได้สามารถละลายได้ทั้งหมดด้วยนึกถึงเกลือเรามีเกลืออยู่อันนึง เอาเกลือไปละลายน้ำ นะครับพอละลายน้ำปุ๊บค่า EC จะเริ่มขึ้นละเพราะในน้ำเนี่ยสมมุติว่าค่า EC เริ่มจาก0พอเราเติมสารเข้าไปเราเติมน้ำตาลเติมเกลือเข้าไปค่า EC ก็จะเริ่มขึ้นตามความเข้มข้นของสารที่เราเติมเข้าไปหมายความว่าไงหมายความว่าคุณรู้จักคำว่าปุ๋ยอ่อนไหม ปุ๋ยอ่อนๆคือเติมสารละลายเข้าไปน้อยๆเริ่มให้สารเริ่มให้ปุ๋ยกับพืชน้อยๆน้อยๆแต่ว่าเราจะให้น้อยหรือมากแค่ไหนเราก็ต้องวัดถูกไหม เราต้องวัดปริมาณเราจะวัดแค่1หยิบมือ ต่อ 1 ลิตร อะไรอย่างเงี้ยคือนั่นก็คือการวัดอย่างหนึ่งนะแต่นี้เราจะใช้เครื่องมือในการวัดเพื่อ ย้อนกลับมาทำให้มันเป็นหน่วยที่มันง่ายๆที่สุด โอเคไหมยกตัวอย่างเช่น ค่า EC สมมุตินะสมมุตินะอันนี้เลยสมมุติค่า EC ที่เราวัดได้คือ 2 หลังจากที่เราเอาน้ำมา 10 ลิตร แล้วตักเกลือลงไป 20 มิลลิกรัม ปุ๊บใส่ลงไปปุ๊บปุ๊บคนคนทำอย่างเงี้ย10 เที่ยวแม่ง EC ออกมา 2 สรุปได้เลยทำอย่างเงี้ยพี่ เอาน้ำมาเลยตามนี้แล้วก็ตวงสารตามนี้ใส่เข้าไป EC ก็จะประมาณนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องวัดอีกแล้วไงคุณมีโน้ตฮาวตรงนี้แล้วอันนี้คือแบบง่ายที่สุดนะก็แปลงกลับมานะครับเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าเราต้องหาค่ามันให้ได้ปัญหาต่อมาคือก่อนที่เราจะรู้จัก EC ถ้าเราจะวัดอะไรเราต้องรู้จักหน่วยมันก่อน หน่วยของมันคือ คุณไม่มีทางเห็นเลขนี้บนโลกแน่นอนถ้าคุณไม่มาเจอผม หรือคุณจะไม่ทำไฮโดรนะฮะ EC วัดได้ด้วย หน่วยของ มันคือหน่วยซีเมนต์ฮะซีเมนต์ต่อตารางโมล ซีเมนต์ต่อตารางโมลหรือคิดเรียกง่ายๆก็คือค่า S ตัวข้างหน้าเนี่ยที่เขาเขียนว่า ms slash เซนติเมตร คือ หน่วยของมิลลิ มิลลิก็คือ เอายังไงดีอะ แบ่งไอ้ค่าซีเมนต์ออกเป็นพันส่วน ต่อ1เซนติเมตรมึนหัวไหม มึนหัวไหมดูยากจังวะ ประมาณนั้นน่ะ หรืออีกคำนิยามหนึ่งของฝั่งมนุษย์ไฟฟ้า ซีเมนส์เขาเรียก ค่าการนำไฟฟ้ามันเรียกว่าค่าการนำไฟฟ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่เราจะใช้ค่าความต้านทาน ไอซีเมนเนี่ยมีค่าเท่ากัน1ส่วนโอห์มโอเคไหม เพราะฉะนั้น ความนำกับค่าความต้านทานมันอยู่คนละฝั่งกันเพราะฉะนั้นค่าซีเมนต์มันจะมีค่าเท่ากับ A ส่วน V เพราะ V เท่ากับ IR ถ้าเป็น1ส่วนโอห์มก็เป็น A ส่วน V โอเคไหมไฟฟ้า ความนำไฟฟ้า ความนำไฟฟ้าคือถ้าความนำไฟฟ้า สูงสูงเช่น ความนำไฟฟ้าของลวดทองแดงความนำไฟฟ้าของไม้ไผ่ ความนำไฟฟ้าค่าซีเมนต์ของลวดทองแดงจะเยอะกว่าไม้ไผ่ครับ แล้วเราเปรียบเทียบแบบของแข็งนะอันนี้เป็นในเชิงของสารละลายมั่ง โอ้ยเยอะปวดหัวว่ะตามผมมาผมเรียกว่าซีเมนต์แล้วกันถ้าข้างหน้า M เขาเรียกว่ามิลลิซีเมนต์ ถ้าข้างหน้าเป็นไมโครก็1ในล้านซีเมนต์ ว่ากันไปต่อครับ เริ่มมึนแล้วนะคือค่าสารละลายนั่นแหละเราก็ต้องวัดกันดูนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มเข้าใจฮะผมอาจจะอธิบายยาก ดูไปเรื่อยๆครับทีนี้ หลังจากที่ผมเข้าใจเรื่องหน่วยพวกนี้แล้วเข้าใจเรื่อง pH เดี๋ยวเราจะเอามา เริ่มสตาร์ทกับสารละลายครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องสารละลายนะครับ ตัวถัดมาที่ผม ได้ทำการเอา อินทรีย์วัตถุ3อย่างนี้บังเอิญได้แถมมาอีกหนึ่งก็เป็น4แล้วกันนะครับเอาอินทรีย์วัตถุมา อย่างที่1ผมได้กากมะพร้าวมาครับผม กากมะพร้าว อันที่2ผมได้เพอร์ไลท์มาครับนะ อันที่3ผมก็ได้ถ่านมา ทีนี้อันที่1กากมะพร้าวผมก็เอาไปชั่งครับน้ำหนักมันประมาณ25กรัม ต้องชั่งก่อนนะ เหมือนนักมวยอะชั่งก่อนต่อยไม่งั้นต่อยกันมั่วแค่น้ำหนักไม่เท่ากันมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เพอร์ไลท์หนัก210กรัมครับผมถัวๆมานะแต่ชั่งมาชั่งเอา ถ่านเลยฮะถ่านก้อนๆเนี่ยที่ผมหยิบมาคือสิ่งที่เราหาได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมต้องทำมาเป็นก้อนๆน้ำหนักมันคือ160กรัมครับ หลังจากผมเอามาชั่งเสร็จปุ๊บผมก็เอาไปใส่แก้ว เติมน้ำเข้าไปแก้วนี้มีปริมาตร750 ml นะครับนี่ก็ทำการ จดแล้วก็ทำการส่งผลการทดลองไว้กากมะพร้าวเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วใส่ลงไปทั้งหมดเนี้ยแช่น้ำไว้24ชั่วโมง โอเคไหมเอ้าแล้วแช่ไว้ทำไมพี่ ถ้าผมอยากได้สารละลายจาก อินทรีย์ที่เป็นของแข็งผมต้องเอามันไปแช่ครับเพื่อให้ธาตุอะไรที่มันแตกตัวในน้ำได้ ละลายออกมาละลายออกมา โอเคป่ะในกากมะพร้าว ในของถ่านด้วยนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ทุบถ่านคืออะไรรู้ไหม สมมุติถ่านวันนี้ผมไปซื้อมาเลยนะผมแบบเป็นคนขี้เกียจเข้าไปซื้อไปร้านนะของชำป้าถ่านถุงหนึ่งเท่าไหร่10 บาทผมหยิบมาผมจะทำเกษตรใช่ไหมผมใส่แม่งเข้าไปเลยตู้ม เกิดอะไรขึ้น นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะ ผมได้ถ่านมาไงผมไปงั้นนะก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่สำคัญแต่สิ่งที่ผมจะได้หลังจากนี้คือหลังจากผลการทดลองแล้ว ถ้าผลการทดลองออกมาเช่น สมมุตินะวัดค่าออกมา20หมายความว่าไงหมายความว่ามันมีเข้ามาแล้วจาก0ถึง20หลังจากที่เราแช่ไว้1คืนถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นมี2วิธี แช่มันทิ้งไว้อีกครับมันก็จะละลายออกมาอีกบางอย่างจนละลายจนมันไม่ละลายแล้วสารละลายเราอาจจะแช่อีกสัก7วันจาก20อาจจะเต็มที่แล้วเป็น30กับอีกวิธีหนึ่งครับเราบดมานะเพิ่มผิวสัมผัสแล้วเราเริ่มต้น24ชั่วโมงใหม่จาก0อาจจะถึง30หรือ40ได้เลยภายในเวลาสั้นนี่คือวิธีลดแต่ผมเริ่มจากขี้เกียจก่อนเพอร์ไลท์เหมือนกันนะถ้าคุณอยากจะบดพอบดปั๊บผิวสัมผัสมันเยอะ surface มันเยอะมันก็จะละลายสารละลายออกมามากขึ้น กากมะพร้าวก็เหมือนกันถ้าเราเพิ่มผิวสัมผัสมักจะได้ความเข้มข้นที่ออกมามากขึ้นในเวลาที่เท่ากันโอเคไหมนี่คือเหตุผลที่ผม ไม่ต้องตัดเพราะผมจะรู้แนวโน้มมันแล้วว่ามันจะออกมาประมาณนี้ยกเว้นแต่ผมอยากจะหาจุดสูงสุดของมันว่า ไอ้ผลึกก้อนเนี้ยน้ำหนักเท่านี้ มัน มีความเข้มข้นออกมาได้เท่าไหร่เราสามารถทำได้หมดเลยพวกนี้นะตามผมไปเรื่อยๆฮะ <laughs> ตามผมไปเรื่อยๆนะทีนี้ล่ะทำไมผมหยิบ3ตัวนี้มาเพราะมันเป็นสิ่งที่กวาดตาไปแล้วเจอผมก็เลยทำการทดลองการละลายสารละลายขึ้นมานะครับ แล้วละลายแล้วจะได้เหี้ยอะไรพี่ เราก็ต้องไปดูใช่ไหมว่าประโยชน์ต่างๆของหินภูเขาไฟมันมีดังนี้ในหินภูเขาไฟครับมันมีซิลิก้า ช่วยสร้างผนังเซลล์ให้พืชแข็งแรงเพิ่มความต้านทานโรคให้พืชมีโพแทสเซียมช่วยให้ผนังเซลล์พืชหนาขึ้นลำต้นแข็งแรงถ้าขาดก็พืชล้มได้แสดงอาการมาที่ปลายใบและขอบใบจะมีสีเหลือง ถ้าเราอยากได้โพแทสเซียมเราก็เติม ถ่านครับถ่านต่อไปมาดูที่ถ่านชีวภาพที่ผ่านการบดนะครับจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารดังนี้ ไอ้ถ่านที่มาบดเนี่ย pH มัน 8.2 มันเป็นเบสนี่หว่าเอามาแก้กรดได้ปริมาณอินทรีย์วัตถุ 7.57 นะครับรวมแล้วเนี่ยเขาจะมารวมพูดเรื่องธาตุมี P2O5 โพแทสเซียม 0.9% ผมตีไปสัก 1% 1% คืออะไร เอาถ่านเนี่ยมาละลายในน้ำ10 ลิตรละลายน้ำ100 ลิตร มีอยู่1 ลิตรอ่ะ ที่มันจะเป็นโพแทสเซียม ที่มันจะเป็นฟอสฟอรัสพูดผิดตัว P มันฟอสฟอรัสรวมของโพแทสเซียม K2O เท่ากับ 0.42% คือเฮ้ยถ่านนี่ มีทั้งฟอสฟอรัสทั้งโพแทสเซียมเลยนะครับ รวมไปอีกมีแคลเซียมด้วย 0.23% มีแมกนีเซียม 0.12 โอ้ ใช้ได้ใช้ได้สารอาหารเยอะดีมี อะไรเนี่ย SiO2 ซิลิคอนนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนี่คือในถ่านมีอะไรมีน้ำนี้เวลาละลายก็ละลายลงมาในน้ำไง เขาถึงใช้ปลูกพืชกันไง โอเคไหมมาอีกอันหนึ่งปั๊บ กากมะพร้าวผลผลิตทลายมะพร้าวน้ำหอมมีอะไรวะดูดิ กากผล61เนื้อน้ำธาตุ25ธาตุมีโพแทสเซียม 43.6 มีแคลเซียม 21.7 มีไนโตรเจน 17 อันนี้โพแทสเซียมเยอะฮะแมกนีเซียม 5.3 ฟอสฟอรัส 4.8 กำมะถัน 2 นะครับ โอเคไหมเฮ้ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนี่หว่า ละลายกากมะพร้าวเราก็จะได้ตามเนี้ย โอเคป่ะ น่าสนใจนะ ทีนี้ล่ะ เรารู้แล้วว่าในสิ่งที่เรามีเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร นะครับเรากำลังจะดึงมันออกมาในรูปสารละลาย โอเคไหม พอเราได้ธาตุพวกนี้มาละ เราก็เตรียมจะเอาไปให้พืชละทีนี้พอเรารู้วิธีการของค่า EC เราก็รู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องละลายสารความเข้มข้นไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่นะทีนี้ผมกลับมาที่ EC อีกทีหนึ่งสั้นๆนะครับเพราะว่าเราคงจะพูดกันอีกหลายหลาย part เลย EC นอกจากที่เราจะวัดค่ามันได้แล้วนะครับ มา pH ก่อนผมวนไปวนมานะ pH เนี่ยก็คือ เขาจะแบ่ง ตามการศึกษานะเขาจะแบ่งพืชออกเป็น2ส่วนคือระยะเจริญเติบโตนะครับ ในช่วงวันที่1ถึง28ประมาณเดือนนึง เขาจะปรับค่า pH ให้ประมาณ 5.8 ถึง 6.5 คือให้มันเป็นกรดนิดๆให้มันโตคือถามว่าโตได้ไหมมันก็โตได้ pH อย่าให้ต่ำกว่า4นะ 4.5 นี่ไม่ดีละพืชไม่โอเคมันจะเป็นกรดเยอะแล้วรากมันจะเน่าพอรากมันเน่า พวกมาลงแมลงก็จะไปลุยเลยฮะ ทีนี้พอช่วงเกิน1เดือนขึ้นไปแล้วมายืนต้นได้แล้วนะครับระยะเวลา มันเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวละเขาก็จะเพิ่ม pH จาก 6.5 เป็น 7 คือเราจะต้องเริ่มเติมเบสก็คือช่วงเนี้ยช่วงปรับ pH เนี่ยเราก็จะเติมพวกสารละลายเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นแต่ค่อยๆเติมไม่ใช่เติมปูดเดียวเข้าไปพืชมันปรับตัวไม่ทัน เหมือนเราอะนอนๆอยู่เนี่ยคนยกไปโยนลงสระว่ายน้ำนี่ตื่นด้วย ใช่ไหมต้องค่อยๆปลุกเฮ้ยไปว่ายน้ำก่อนค่อยๆปลุกลุกไปเดินเดินเอาตีนแหย่ไปก่อนให้ปรับอุณหภูมิก่อนเอาตีนแหย่ตัวลงไปก่อนค่อยๆเอาหน้าลงไปนี่โอเค อยู่ๆมาจับกูโยนถังว่ายน้ำนี่กูช็อกตายห่าเลย ใช่ไหมพืชก็เหมือนกันเมื่อวาน pH 5.5 นายเอาหินอะไรมาใส่ไม่รู้อ่ะเช้ามาแม่งเป็น 7.2 เนี่ยผมช็อกเลยนะแล้วพืชมันจะหยุด การเจริญเติบโตแล้วจะไม่ออกพืชออกดอกอะไรเลย โอเคไหมครับ ต้องค่อยๆทำนะต้องมีการจดบันทึก ต่อมาที่ค่า EC วนกลับมานะครับค่า EC เมื่อกี้เราเจอแล้วเป็นหน่วยเป็นซีเมนต์ใช่ไหมครับซีเมนต์ต่อเซนติเมตร ค่า EC เราจะตั้งอยู่ประมาณ 1-4 นะครับแล้วพืชแต่ละชนิดก็จะมีวงของค่าซีเมนต์ค่า EC ไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็ใช้ค่า pH ไม่เท่ากันมันจะมีตารางอยู่เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาว่ากันนะครับเป็นการจากการศึกษาของคนอื่นผมเอามารวมให้แต่ปกติแล้วดูผ่านๆตาไม่ต้องคิดอะไร EC ประมาณ2เซตให้ได้ประมาณ2 MS แล้วกัน2 มิลลิ2มิลลิ ซีเมนต์ประมาณนั้นนะ ถ้าพืชแรกๆก็คือเริ่มจากศูนย์ได้เลย ซัดขึ้นไปเลยค่อยๆบวกบวกบวกไปเรื่อยนะครับค่อยๆกินก่อนเหมือน เพิ่งหายไข้มาก็กินข้าวต้มก่อนกินอ่อนๆไปก่อนแล้วก็ค่อยเติมไม่ใช่เปิดมาเริ่มจากศูนย์ซัดไป2เลยพืชก็ช็อกครับนายผมไปก่อนนะผมไม่ไหวแล้ว มันเยอะไปมันเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง ตั้งค่าให้มันเหมาะสมหน่อยโอเค ไปโฆษณาครับผม วันนี้เรามีอะไร วันนี้เรามีที่ลับมีดครับผมที่ลับมีดใส่ถาด สำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายหรืออีกในหนึ่งคือกูขี้เกียจ กูไม่อยากรับหรือเอ้ยของเล่นใหม่ลองซื้อมาเล่นดูดิ ที่บ้านเรามีมีดมีอะไรเยอะแยะราคาก่อนนะครับ299 บาทราคานี้ รวมถ่านอัลคาไลน์ใส่ให้ไปแล้วนะครับทำไมต้องใส่ถ่านอัลคาไลน์ด้วย เขาจะมีบอกในข้อกำหนดของเขานะครับตอนนี้ก็คือดูรูปไปก่อน มารับกรรไกรลับมีดได้รับเครื่องมือได้ แกะออกมาปั๊บ จะเป็นพลาสติกหุ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือของมันอยู่ คู่มือสำคัญฮะ ใส่ถ่านอัลคาไลน์จำนวน4ก้อน นะ กรุณาอ่านคู่มือทีนี้ปัญหาที่มันมีของตัวเนี้ยคืออะไร1 คนไม่ได้ใช้ถ่านอัลคาไลน์ ทำไมต้องใช้ถ่านอัลคาไลน์ด้วยเพราะถ่านอัลคาไลน์เนี่ย มีความจุสูงแล้วจ่ายไฟได้ดี เครื่องมือไฟฟ้าเนี่ยอันนี้มันใช้ถ่าน 1.5 โวลต์มาต่อกัน นะครับ โวลต์มันนิ่งเท่าๆกับถ่านธรรมดาแหละ เพียงแต่ว่าถ่านอัลคาไลน์อ่ะ มันให้แรงที่มากกว่าพอให้แรงที่มากกว่ามันก็สามารถสร้างพลังในการขุดได้ง่ายกว่านะครับ ตรงตูดก็จะมีรูให้ใส่ ปัญหาสำคัญครับ มันจะมีสปริงอยู่ข้างใน คนก็มักจะนึกว่าสปริงมันคือขั้วลบแต่จริงๆไม่ใช่ฮะจัดขั้วตามนี้ครับเดี๋ยวผมจะมีรูปนิ่งให้ดูเห็นไหมเขาจะมีขั้วระบุไว้ ว่าตรงนั้นทั้งหมดนั้นจะต้องเป็นขั้วอะไรถ้าใส่กับขั้วมันก็จะไม่ทำงานนะหรือ แรงมันก็ไม่ดีครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันผิดปกตินะครับไม่ใช่ขั้วลบที่เป็นสปริงจะเป็นขั้วลบเสมอนะดูคู่มือประกอบด้วยนะครับเพราะ วัตถุ ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันก็แล้วแต่ บางอันก็วางระบบไว้อย่างนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะเดี๋ยวการเพื่อนๆทำกันผิดก็ดูนี่เป็น reference ได้เลย นะครับ นี่ และข้างล่างก็จะมีถาดรองเศษให้เราหน่อยกันสกปรกไม่ใส่ก็ได้เกียรติแล้วมันก็จะมีร่องให้วาง คุณจะรับอะไรคุณก็หมุนร่องนั้นนะขึ้นแล้วคุณก็เอาตัวนั้นนะเสียบลงไป ตามช่องเลยกรรไกรก็งัดขึ้นหรืออันนี้รับปลายไขควงก็เสียบเข้าไปตรงๆง่ายๆฮะ นี่ เราก็ลองทำให้ดูไอ้สวิตช์ดำๆนั่นก็คือเป็นปุ่มในการปิดเปิดนะฮะ ประมาณนี้ครับผม สิ่งต่อมาคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงมันหน่อย ดูที่ว่ามันจะบึ้มบั้มไหม ต่อไปครับผม นี่แหละที่ผมจะให้ดู คือถ่านต้องใส่อย่างนี้เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์มี mark บอกขั้วบวกกับขั้วบวกขั้วลบกับขั้วลบใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝากดปุ่มเปิดใช้งานได้เลย แรงดีแรงจริงลองใช้ดูเหมาะสำหรับ คนอยากลองลับมีดดูนะครับไม่รู้จะลับยังไงมือไม่นิ่งลองซื้อเครื่องนี้ไปลับดูลับง่ายฮะมันก็คือมีมอเตอร์หินก็หมุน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 ไป โอเคไหมใช้งานง่ายผู้หญิงก็ใช้ได้ลองดูของเล่นใหม่ก็ขายดีนะในร้านขายได้เรื่อยๆเพราะที่ร้านก็ขายเครื่องมือขายมีดทำครัวด้วย มีดพกมีดพับก็มีขายนะครับว่างๆลองดูค่าส่งลงทะเบียน30 บาท EMS 50 บาทไปกันต่อครับ กลับมาที่การทดลองนะครับหลังจากที่เราได้สารละลายจาก เขาเรียกอะไรจากสารอินทรีย์วัตถุที่เราเตรียมไว้แล้วเรารู้ประโยชน์มาแล้วเราเอามันมาละลายด้วยวอลลุ่มน้ำประมาณนี้หลังจากนั้นผมก็จะวัดค่าครับ มันเลย ปั๊บเราจะวัดกันที่ ค่าไมโครซีเมนนะค่า EC ไมโครคือ1ในล้าน1ในล้านส่วน นะครับ ออกมา332ตัวเลขไม่ต้องสนใจฮะเดี๋ยวผมทำตารางไว้ทีหลังเพอร์ไลท์332ถ่าน352นี่ กากมะพร้าวน้ำกากมะพร้าว1,957อันนี้ครับที่ได้มาน้ำฝนนะเพราะฝนมันตกลองวัดดูดิ19แม่งไม่มีสารละลายอะไรเลย อันนี้คือน้ำจากการประปาครับมี274แต่ประปามันมีอะไรวะพี่มีคลอรีนไงเขาใส่คลอรีนมาฆ่าเชื้ออ๋อ โอเคคลอรีนพอปล่อยไปนานๆเราทิ้งไว้ 2-3 วันมันก็จะลดลงหายไปเหมือนน้ำฝนเมื่อกี้ฮะเพราะไอ้พวกนี้มันก็จะระเหยออกไปโอเคไหม หลังจากนั้นลองวัด pH ฮะ pH น้ำประปา มาเท่าไหร่ 6.67 เป็นกรดนิดๆเพราะว่ามันใส่เกลือมาไง เกลือคลอรีนน้ำฝนน่ะ 6.93 เฮ้ยน้ำฝน มันไม่มีสารละลายอะไรที่มาดิบๆเลยเทลงมาจากฟ้าเลย 6.93 ฮะ 6.35 เฮ้ยมันแย่ลงนี่หว่าเริ่มต้นมัน 6.6 ปล่อยไปวันหนึ่งเหลือ 6.3 อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันน้ำกากมะพร้าว น้ำเพอร์ไลท์ 7.26 เฮ้ยมันบวกนี่หว่า น้ำถ่าน 6.82 โอเคไหมครับหลังจากนั้นผมทำอะไรต่อผมมาพอดกราฟฮะ ดูไปด้วยกันครับผมการทดลองหาค่า EC และ pH น้ำประปาค่า EC 274 pH 6.67 กรดเบสคือผมเรียกมันกรดอ่อนและแนวโน้มมันนะเป็นกลางน้ำประปาประมาณเนี้ย ถ้าทิ้งไว้ก็จะเป็นกลาง น้ำฝนนะน้ำฝน EC 19 ไม่มีสารละลายอะไรเลย pH 6.93 ผมตีที่ 7 นะคือต่ำกว่า 7 ผมเรียกกรดจะกรดอ่อนกรดแก่ว่าอย่างนั้น ยืนตามตัวเลขมันน้อยกว่า 7 ผมก็เรียกกรดอ่อนนะครับ 6.99 ผมก็เรียกกรดอ่อนถ้า 7.0 ผมจะเรียกกลางทันทีเอาตัวเลขนี้ก่อนนะจะได้ไม่เบี้ยวต้องมีหลักก่อนหลักในการตัดสินก่อน แนวโน้มเป็นกลาง หินภูเขาไฟ EC 332ถ้าน้ำประปาเริ่มต้นที่ 274 ผ่านไปวันหนึ่งเป็น 332 มันละลายออกมาเห็นไหม pH พอมันละลายปุ๊บแม่งเสือกเป็นเบสดึง pH ขึ้นจาก 6.67 เป็น 7.26 เปิดมาเบสอ่อนครับและแนวโน้มอ่ะแนวโน้มก็คือต่อไปมันก็ต้องเป็นเบสแก่ขึ้นใช่ไหมถ้าดินคุณเป็นกรดคุณก็เอาหินภูเขาไฟเนี่ยไปแก้ปัญหามันเพื่อดึง pH กลับให้มาในจุดที่คุณอยากให้มันกลับมา ถ่านไม้352ละลายออกมา เฮ้ยมันละลายออกมาจาก274นะจากน้ำประปา pH อ่ะ pH มา 6.82 เริ่มที่น้ำประปา 6.67 ละลายข้ามคืนเป็น 6.82 เฮ้ยแนวโน้มเป็นเบส เริ่มต้นเป็นกรดอ่อนนะคือมันพยายามจะขึ้นไปเป็นเบสอยู่แต่เวลาอาจจะไม่พอหรือ เอาถ่านไปทุบมันอาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นโอเคไหม กากมะพร้าวอ่ะ1957 7K pH 6.35 แนวโน้มอ่ะมันเป็นกรดอ่อนมันเริ่ม 6.67 ผ่านไป1คืนมันลดเหลือ 6.35 แนวโน้มเป็นกรดฮะ ใส่กากมะพร้าวเยอะๆเป็นกรดนะครับผมกากมะพร้าวเนี่ยสำคัญมากซื้อมาใหม่ๆอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะ เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำเพื่ออะไรเพื่อละลาย เพื่อทำให้มัน ละลายความเป็นกรดออกมาก่อน แล้วให้มันย่อยสลายสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งไปใช้เลยพอใช้เลยเกิดอะไรขึ้นนี่แหละไอ้น้ำที่มันไหลออกมาเหลืองๆนี่แหละมันจะทำให้พืชตาย โอเคไหมเพราะเนี่ยผมละลายคืนเดียว EC ออกมา1957 1957อ่ะ เยอะไหม เยอะนะ โอเคไหม ทีนี้ที่บอกว่า ค่า EC เริ่มต้นประมาณ0ถึง4นะครับก็คุยกันที่4มิลลิ ทีนี้ถ้าเราใช้หน่วยไมโครไม่ใช่ไมโครมิลลิถูกแล้วถ้าเราใช้หน่วยของ มิลลินะครับเราเอา1957มาหารด้วย 1,000 ออกมาประมาณ2ครับ2นี่คือแบบแล้วแนวโน้มแม่งเข้มได้กว่านี้อีกนะคือน้ำคุณจะแย่มากอะถ้าเอาน้ำมาแช่กากมะพร้าวอะนะครับ คุณต้องดูให้ดีนะ ต้องดูค่ากรดเบสด้วยแล้วก็ดู EC นี่ก็คือจากที่เราคิดว่ามัน มีอะไรอยู่ในนั้นมั่งมันละลายอะไรออกมามั่ง ก็ลองดูเป็นตัวอย่างครับผมลองทดลองให้ดูสนุกสนุกนะเผื่อเพื่อนๆจะสนใจกันและเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมีเพิ่ม item มาอีกเรื่อยๆผมมองซ้ายขวาเจออะไรผมเอามาลองทดลองดูแล้วก็มาบอกกันต่อครับ วันนี้เหนื่อยนะ งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ